สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้จะมา ทดลองนะครับทดลองทำบ่อเลี้ยงปลานะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเทคานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยการ ก่อบล็อกนะครับก่อบล็อกก็ ใช้ความกว้างนะครับความกว้างของบ่อนี่เราจะใช้2.5 เมตรนะครับคูณ3 เมตรนะครับ ก็ทำเป็น2บ่อนะครับติดกันนะครับเพื่อความประหยัดนะครับ ทำขึ้นมานะครับ2บ่อนะครับ ก็ทำติดกันเลยนะครับ เทคานรับน้ำหนักทิ้งไว้1วันนะครับจากนั้นเราก็มาก่อบล็อก ใช้ความสูงนะครับของขอบบ่อก็อยู่ที่อิฐ4ก้อนครับ โดยช่างศักดิ์นะครับแล้วก็ช่างสิทธิ์นะครับ บ่อนี้ก็มีช่างสองคนนะครับนั่นก็คือช่างศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนหนึ่งชื่อศักดิ์ คนที่ผสมปูนอยู่นี่ก็ชื่อสิทธิ์นะครับ อันนี้ผสมปูนนะครับไว้สำหรับงานฉาบนะครับในครั้งนี้นะครับใช้ปูนประเภทที่เป็นปูนฉาบโดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ประพรมน้ำสักนิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาเราขึ้นปูนนะครับปูนจะได้เกาะดีเกาะแน่นนะครับ นี่นะครับช่างศักดิ์ลงมือก่อนเลยครับ ช่างศักดิ์ฉาบก่อนนำไปก่อนนะครับนำโด่งไปเลยนะครับ ตามด้วยช่างสิทธิ์ครับ อันนี้ก็ทั้งช่างศักดิ์แล้วก็ช่างสิทธิ์นะครับลุยเลยนะครับ อย่าง ขยันขันแข็งเลยนะครับทั้งสองท่านนะครับ นี่แหละนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ1ห้องนะครับเหลือ1ห้อง แล้วก็ฉาบต่อไปจนเสร็จนะครับแล้วก็ทั้งข้างนอกข้างในนะครับ จากนั้นเราก็ปั่นนะครับปั่นขัดมันให้เรียบร้อย กันน้ำนะครับกันน้ำอย่างดีเลยนะครับแล้วก็จะเทพื้นนะครับ เทพื้นนะครับ เทพื้นทิ้งไว้สัก1วันนะครับ แล้วก็ตามด้วยแช่ด้วยน้ำนะครับ ระหว่างแช่น้ำ7วันทิ้งไว้นี่นะครับก็ตัดต้นกล้วยใส่ด้วยนะครับเพื่อปรับสภาพของบ่อนะครับ ลดความเค็ม ความด่างของ ปูนนะครับ นี่นะครับเปิดน้ำใส่เลยนะครับ ค่อยๆเปิดไว้นะ หลังจากผ่านไป7วันเราก็เปิดน้ำเปล่าใส่อีก7วันนะครับ แล้วมาคอยติดตามผลงานในตอนต่อไปนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับมาติดตามรับชมนะด้วยกันนะครับ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ